หลังจากที่JAomไปทำผมมาผมสวยแล้วนะคะทุกคน ผมสวยแล้วมันก็อยากจะออกสื่อเนาะ <laughs> ผมสวยแล้วก็อยากจะออกสื่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของวิทยุเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ เปลี่ยน location นิดนึงนะคะ เปลี่ยน location นิดหน่อยนะคะอ่าโอเคนะคะ อยู่ในที่ของ JAom เองนะคะ ที่ที่อ้อมมีความสุขที่สุดหลังจากที่ ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วแบบได้มาอยู่ในที่ของตัวเองอย่างเงี้ยอ้อมจะแบบ รู้สึกมีความสุขมากนะคะ คือ เราชอบ คือเราชอบนะคะ ชอบที่จะจะจะอยู่คนเดียว เงียบๆเวลาที่ ทำงานเสร็จแล้วนะคะ พักผ่อนคนเดียวดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือ นะคะ ดูคลิปวิดีโอตลกตลกขำๆอะไรก็ว่ากันไป โอเคนะคะ ก็หลังจากที่JAom เอ่อได้ทำงานนะคะหลายๆชิ้นก็มีการทำสปอตอัดสปอตตัดต่อสปอตแล้วก็นะคะพอดีว่ามีสปอตที่ที่ลูกค้า จะต้องเปลี่ยน ทีนี้อ้อมก็สั่งอัดสตูดิโออื่นนะคะ คือเราไม่ได้ทำเอง คือเราสั่งอัดที่อื่นนะคะ ให้เขาทำให้ ทีนี้เราไม่ได้ทำเองก็คือเราก็ไปจ้างเขาอีกต่อหนึ่ง ทีนี้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าคือมันมีส่วนบางส่วนที่จะต้องแก้ไข ก็ได้แก้ไขกันไป แต่ก็คือการแก้ไขเนี่ยมัน มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราทำกันเอง เราสามารถแก้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนที่อื่นเนี่ยนะคะ ที่เราส่งสปอตไปทำ เขาบอกว่าถ้ามีการแก้ไขจะต้องมีการเพิ่มค่าใช้จ่าย แต่บังเอิญบังเอิญนะคะ คือเขาก็ อ่านสคริปต์ ผิดนะคะ ก็บอกว่าเป็นความผิดร่วม นะคะ ส่วนที่อ้อมอยากจะแก้นั่นคือส่วนที่อ้อมจะแก้ แล้วก็ส่วนที่ลูกค้าอยากจะแก้นะคะ คือไปเปลี่ยนแปลง แล้วก็ส่วนที่เขาอ่านผิดนั่นก็คือเขาก็จะแก้ไขให้เรา พอดีว่านะคะ ถ้าหากว่าความผิดอยู่ที่เรา เราจะแก้ไขเนื้อความในสปอตอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่เขาอัดไปแล้ว อันเนี้ยเราจะต้องเพิ่มตังค์นะคะ เพิ่มค่าใช้จ่าย เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก แต่ทีนี้นะคะ อันนี้คือเขาอ่านผิด เขาบอกว่าเป็นความผิดร่วม เขาก็เลยแก้ให้ฟรี นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราจะแก้ของเราเองคือครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เลย จบลงตรงที่ว่าเขาแก้ให้เราฟรี เพราะว่าเขาก็อ่าน นะคะ สคริปต์ที่อ้อมเขียนไปให้เนี่ยนะคะ อ่านผิด เขาก็เลยแก้ให้นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็โอเค พอแก้มาแล้ว JAomก็เลยมานั่งตัดต่อในส่วนที่อ้อมอยากจะเพิ่มเติม ใส่ sound ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็คือต้องการเสียง ต้องการเสียงของพรีเซนเตอร์นะคะ เสียงที่ที่เราใช้ เป็นพรีเซนเตอร์ให้สปอตสินค้าตัวนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการเสียงเขาเฉยๆ ทีนี้อ้อมก็มาทำหน้าที่ในการตัดต่อ sound เข้าไปนะคะ เมื่อคืนก็นั่งทำ ก็ยังไม่สมบูรณ์มันมันมันมีอะไรที่จะต้องแก้ไขอยู่อีก เดี๋ยว ว่างๆค่อยทำอีก <laughs> แต่ก็โอเคนะคะ ลูกค้าพอใจ เดี๋ยวแก้ไขเพิ่มเติมนิดนึงก็น่าจะโอเคละนะคะ ก็น่าจะเป๊ะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยๆปรับค่อยๆแก้ ก็ว่ากันไป ในส่วนของอ้อมถ้าอ้อมทำสปอตให้ลูกค้าอย่างเงี้ย อ้อมจะให้ลูกค้าแบบ คือให้พอใจที่สุดนะคะ เราทำงานกับลูกค้า ลูกค้าเป็นคนจ้างเราใช่ไหมนะคะ เราทำงานให้เขาอ้อมก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยพอใจที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น อ้อมก็เต็มที่กับงานมากๆเลย บางครั้งเนี่ยอ้อมต้องนั่งทำสปอตถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ แต่ก็เป็นงานที่เรารักเนาะนะคะ เป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันแฮปปี้นะคะ ต่อให้จะเที่ยงคืนตีหนึ่งก็เคยมี <laughs> นะคะ บางทีแบบนั่งฟังเพลงอัดสปอตไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วการทำงานช่วงกลางคืนเงียบๆในห้องอัดห้อง อ่า ห้องส่งวิทยุนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบได้สมาธิได้บรรยากาศมากๆเลย นะคะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าการทำงานนะคะ มันก็มีการแก้ไข มันไม่ได้แบบว่าคือทำออกมาแล้วมันเป๊ะเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซะทีเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะแก้ให้ลูกค้าทำให้ลูกค้า พอใจนะคะในผลงานเนาะ พอลูกค้าพอใจโอเคค่ะนะคะ ก็เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนต่อไปในการบรรจุสปอตลงสปอตโฆษณาวิทยุนะคะ วันนี้ก็แบบชิลนะคะ คือแบบว่าได้ผมสวยแล้วก็อยากจะออกสื่อแค่นั้นแหละ <laughs> ก็เลยหาเรื่องเล่า <laughs> นะคะ แต่ก็คือตั้งกล้องไม่ดีค่ะนะคะ อัดแบบ ทำคลิปแบบธรรมชาติมากนะคะ กล้องก็ส่ายไปมานะคะ อย่าเวียนหัวนะคะทุกคน ขออภัยด้วย <laughs> ดิจ้อมเน้นความเรียวนะคะ <laughs> โอเค แก้ตัวก็ว่ากันไปเนาะนะคะ แก้ตัวเก่ง <laughs> โอเคค่ะนะคะ มาเล่าสั้นๆแค่นี้แหละไปแล้ว เดี๋ยวพบกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย